สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Portal 2 นะครับ
Congratulations! The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and C E O of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there'll always be a limo waiting for you. Say goodbye, Caroline.
Goodbye, Carolyn.
She is a gem.
<laughs> ถ้าคุณผ่านมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าคุณอุทิศตัวให้กับวิทยาศาสตร์มากเลยล่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารของบริษัทนี้เราขอขอบคุณคุณมาก หลังจากการทดลองถ้ายังมีร่างกายครบ สามสิบสอง อยู่แล้วก็ เดี๋ยวจะมีรถลิมูซีนอย่างหรูมารับคุณเลยนะครับ โอ้ดีจังเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องบอกลากันแล้ว พูด bye bye หน่อยสิแคโรลิน แคโรลินก็ตอบว่า bye bye หน่อยสิแคโรลินนะครับ คือกวนตั้งใจจะพูดแบบทวนคำพูดของเคฟจอห์นสันเป๊ะๆเลยนะครับ สรุปคือไม่ใช่แค่เคฟจอห์นสันที่กวนนะ แคโรลินก็กวน <laughs> ประโยคสุดท้าย she's a gem เธอเป็นเพชรนะครับ ประมาณว่าเธอนี่สุดยอดจริงๆเลยอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้ประตูมันออกไม่ได้อะดูดิ มันมาบังเราไว้อะ แล้วแปลว่าเราออกไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปดูนิดนึงครับ มันต้องมีทางออกสิวะ ออกไม่ได้ก็ โอ้ย ตรงนี้มีขาวๆด้วย ยิง portal ได้ เนี่ยมันต้องกระโดดลงไปปะ <laughs> โอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยยิงได้ด้วยเหรอ เอาตรงไหน safe ตรงนี้ safe ไหม มีประตูตรงนี้งั้นยิงบนนี้แล้วกัน มันจะได้ปลอดภัยหน่อย ถ้าไม่ปลอดภัยค่อยไปแก้ โอ้โอเคเลยเยี่ยม ปลอดภัยจริงๆด้วย ก่อนเข้าประตู เดินดูก่อน ไม่มีอะไร เมื่อกี้ห้องอัลฟานะครับที่เราทำมา อันนี้เบต้าแล้วสีส้มแล้ว สีส้มหรือสีเหลืองไม่รู้ ไอ้ที่แมนทิสหรือเปล่าอะ แมนทิสหรือเปล่า สีฟ้า สีส้ม โอเค เราจะต้องขึ้นไปข้างบนละ อืม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยด้านบนมีห้องอยู่ ต้องหาวิธีขึ้นไปก่อน เราจะต้องโมเมนตัมอีกปะ นั่นน่ะ เราจะต้อง เออ เราจะต้องโมเมนตัมจริงๆด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะต้องทำตรงนี้ยังไง เพราะว่า ถ้าเกิดเราตกลงไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มี ประตู portal เราจะยิงไม่ได้นะ เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดเราเป็นเงี้ย อ้าว เป็นเงี้ย โดดไปแล้วมันจะมีอะไรอ่ะ มันก็ไม่มีอะไร โดดไม่ได้เห็นปะ มันต้องน่าจะมีเจลให้เรา มันต้องน่าจะมีเจลสีฟ้าให้เราหน่อย ตรงนี้อะไรอ่ะ ทางออกอ่ะ ไม่ใช่ โอเค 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 ลองหาดูดีๆก่อน ตัวนี้มันน่าจะเชื่อมกับอะไรหรือเปล่าไง ขึ้นไปเดินใหม่ ไม่ได้จริงๆนะ ไม่ได้จริงๆ ตรงเนี้ย ถ้ากระโดดลงไปเป็นโมเมนตัม โอ้ นี่ไง โธ่ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ขึ้นไปแล้วต้องยิงสีฟ้า ยิงสีฟ้า โอเค แค่นี้เอง โมเมนตัมแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะ ไปไม่ได้ ต้องสับสวิตช์อะไรเนี่ย Gel Pressure Control สีส้มสีฟ้าไหนดีวะ สีฟ้า โอเคไหม เดินเครื่องแล้ว ไม่ได้ สีส้มด้วยเหรอ โอเคไหม เช็คของ มีอะไรให้กดปะ ไม่มี โอเค ประตูเปิดแล้ว โอเค ได้ออกสักทีหนึ่งนะครับ อ้าว อ๋อ โอเค สถาบัน ปล่อยเราไว้อย่างนี้เลยเนาะ แล้วออกมาก็จะมีอะไร Control Room ห้องควบคุม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โอ้ย เหมืองตัวนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ไม่รู้เหมืองหรือว่าสถาบันวิจัยอันนี้นะ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โอเค เก่าพอสมควรอะ ยังไม่เกิดเลย ตัวนี้ยิงไม่ได้นะ เอ้ย ตัวนี้ยิงได้ปะ โอ้ยยิงได้
Greetings, friend. I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts. And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt...
Sir, the testing.
Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests? What was in that phone book of a contract I signed? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to make sixty dollars? Cash. You can also feel free to relax for up to twenty minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you. So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it.
Nope. Couldn't keep a straight face. Anyway, don't smudge up the glass down there. In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test related.
สวัสดีครับทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่อเคฟจอห์นสันนะครับ เป็น ซี อี โอ ของ Aperture Science หรือคุณอาจจะเคยได้ยินชื่อของเราแล้วในกรณีปี หนึ่งเก้าหกแปด ที่เรามีการพิจารณาคดี ในเรื่องนักบินอวกาศที่หายตัวไปนะครับ <laughs> และพวกคุณเองก็น่าจะเคยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่อันใดก็อันหนึ่งแหละ เพราะว่าเราผลิตออกมาเยอะมากเลยหลายแบบเลย แต่ก็มีคนบางคน คนบางกลุ่ม ที่ยังไงยังไงก็มาแอบขโมยงานของเราไปได้ ซึ่งไอ้คนบางคน คนบางกลุ่มก็คือบริษัท Black Mesa หรือบริษัทคู่แข่งนั่นเองนะครับ และการฉกฉวยขโมยไอเดียนี้ก็คือเกิดขึ้นในช่วงที่ Aperture Science กำลังมีปัญหาทางการเงินด้วยนะครับ Bankrupt ก็คือล้มละลายนั่นแหละนะครับ แต่ก่อนที่เคฟจอห์นสันจะโมโหไปมากกว่านี้ แคโรลินก็รีบขัดจังหวะว่า ท่านคะและการทดลองล่ะคะนะ ผู้ทำการทดลองก็รอเขาอยู่นะ เคฟจอห์นสันก็เออเนาะจริงด้วย โอเค คุณอาจจะกำลังคิดจะถามผมอยู่ก็ได้ว่าไอการทดลองเนี่ยมันยากแค่ไหนหรอ รายละเอียดข้อมูลต่างๆที่เราต้องเขียนลงในสัญญานั่นน่ะดูไม่ค่อยดีเลยเราอยู่ในอันตรายหรือเปล่า เคฟจอห์นสันก็เลยขออนุญาตตอบคำถามนั้นด้วยการถามคำถามกลับไปนั่นเอง คำถามเขาก็คือว่าใครอยากได้เงิน หกสิบ ดอลลาร์บ้าง ก็ประมาณพันกว่าๆถึง สองพัน บาทนะ อาจจะคิดว่า สองพัน นี่น้อยนะ แต่ว่าเฮ้ยตอนนั้นเยอะมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวชามละสลึงนึงอะไรอย่างเงี้ย สองพัน ก็คูณไปดิ แต่ผมก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ โอเค คุณอาจจะนั่งทำใจก่อนสัก ยี่สิบ นาทีก็ได้ในห้องนั่งรอนะครับ ซึ่งโซฟาหรือม้านั่งในห้องนั้นน่ะ น่าจะนั่งสบายกว่าในสวนสาธารณะนะ เพราะตอนที่ผมเจอคุณส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆคนหลับไปแล้วตรงนั้นน่ะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aperture Science องค์กรสำหรับคนที่สุดยอดที่สุดคือคนที่เทพที่สุด และคนคนนั้นก็คือคุณนั่นเอง อือหือ พูดแล้วรู้สึกกระดากปากนะเนี่ย คือเขาก็พูดตามสโลแกนไปงั้นแหละครับ เขาไม่ได้เชื่อหรอกว่าเราเก่งที่สุด โอเค พูดกันมาตั้งนานแล้ว ทำไมไม่เริ่มสักทีล่ะ แต่อย่าลืมว่าอย่าไปแตะต้องอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการทดลองด้วยนะ โอเค เดี๋ยวสำรวจแป๊บหนึ่ง แผนที่ค่อนข้างใหญ่นะ โอเค กำแพงสีขาวยิงได้เยอะมากเลยนะครับ จะยิงตรงไหนก่อนดีวะ ในห้องนี้เหมือนมีอะไรด้วยนะ เอ้ย มันเป็นตาข่ายนี่ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง ข้างในมีขาวๆเต็มเลยอะ แต่รู้สึกจะยิงทะลุไม่ได้ แล้วก็ยิงตรงนี้ไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนกัน วุ้ยหุยหุยเกือบนะเนี่ย เกือบไปแล้วนิดเดียวเอง แต่เราตกไปก็ไม่เป็นไรนี่หว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวสำรวจนิดนึง อ้าว ปกติมันต้องยกเก้าอี้ได้ดิ <laughs> โอเค นี่เป็น control room นะ โอเค ไม่มีอะไรเลย แล้วให้ขึ้นมาทำไม แต่ว่าตรงนี้จะต้องโมเมนตัมไป ชัวร์ โมเมนตัมไปจุดนั้นนะครับ สูงสุดเลยก็ได้นะ โอเค อ้าว อ้าว เดี๋ยวก็งานเข้าหรอกครับ ไม่ถึงนะ Keep to the left do not litter do not loiter แล้วก็ do not touch glass นะครับ ให้ชิดซ้าย อย่าทิ้งขยะบริเวณนี้ อย่าเดินเที่ยวเตร่บริเวณนี้ loiter คือเดินเล่นนะครับ แล้วก็อย่าแตะกระจก อันนี้ใคร เคปจอห์นสันเหมือนกัน โอเค เป็นตอนที่อายุเยอะแล้วมั้งครับ คือแก่ขึ้นจากภาพแรกที่เราเจอตอนแรกเนาะที่ห้องสมัคร เอาบัตรคิวตรงนี้ อ๋อ โอเค ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นห้องสมัครเหรอ สัมภาษณ์อะไรเงี้ย คุณอยากรับการทดลองไหม เออ เมื่อกี้เขาบอกว่า คุณอยากจะทดลองไหมนะครับ แลกกับเงิน หกสิบ ดอลลาร์ ช่วงนั้นทองคำบาทละ สี่ร้อย นิดๆนะครับ หกสิบ ดอลลาร์ก็เกือบ สองพัน ตีว่า สองพัน นะ หาร สี่ร้อย เลย ได้ ห้า บาท ทุกวันนี้บาทเท่าไหร่อ่ะ หมื่นกว่าเกือบ สองหมื่น แล้ว สรุปคือได้เป็นแสนเลยนะ ถ้าเทียบกับมูลค่าตอนนั้นนะครับ แล้วเขาพูดว่า cash ด้วยนะครับ ก็คือให้มาเป็นเงินสดเลยนะ ลองคิดดูในปัจจุบันครับ ทำการทดลองนิดหน่อยแล้วได้มาแสนหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เลย แสนบาททันที มันน่าจะต้องโมเมนตัมไปแบบเมื่อกี้แหละ แต่ว่าผมอาจจะทำสูงไปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองไปอีกรางหนึ่งก่อน อุ้ยอูระวัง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 ตก ตก เดี๋ยวก็ตกหรอก ตรงนี้มันจะมีโมเมนตัมอีก อ๋อ นี่มีห้องนึง หรือห้องเดิมวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่ชัวร์ เหมือนกับจะต้องโมเมนตัมไปอีกห้องนึง แต่ว่าปีนมาก็ได้นี่ ห้องเดิมนี่หว่า โอ้โถ แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย อ๋อ มีตรงนี้อีก ตรงนี้อีก กระโดดทางนี้ เฮ้ย อย่างนี้ดิ เออ ไปเลย โมเมนตัม control room โอเค ห้องนี้นะครับ
Oh, hi.
อุ้ย
Say, you're good at murder. Could you, ow, murder this bird for me?
ไหนๆก็ฆ่าคนเก่งไม่ใช่เหรอ ฆ่านกให้หน่อย
Oh.
อ๋อ นี่เหรอ
No, wait. Just kill it and we'll call things even between us. No hard feelings.
ช่วยจัดการนกให้หน่อย
Please get it off me.
นะนะช่วยหน่อย และที่ผ่านมาถือว่าหายกันไปเลยก็ได้ ไม่เป็นไร โอเค
Did you feel that? That idiot doesn't know what he's doing up there. This whole place is going to explode in a few hours if somebody doesn't disconnect him. I can't move, and unless you're planning to saw your own head off and wedge it into my old body, you're going to need me to replace him. We're at an impasse.
So what do you say? You carry me up to him and put me back into my body, and I stop us from blowing up and let you go.
เห็นยัง ไอ้โง่วิดดี้ข้างบนมันไม่รู้หรอกว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ทุกอย่างทั้งหมดที่นี่กำลังจะระเบิดภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วล่ะ ถ้าไม่มีใครไปเอามันออกนะ ณ ตอนนี้เราเป็นมันฝรั่งเราขยับตัวไม่ได้เลย และตอนนี้เราทั้งคู่มาถึงทางตันแล้วเราไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ Impasse คือทางตัน รีบเอาเราไปติดตั้งอยู่ที่เดิมซะ แล้วรีบปลดเขาออกนะ ยกเว้นคุณอยากจะตัดหัวตัวเองแล้วเสียบเข้าไปในร่างเก่าของเรานะ <laughs> ใครจะทำอย่างนั้น เอาล่ะตกลงว่าไงดี ก็ถ้าพาเราไปเปลี่ยนกลับให้เป็นเหมือนเดิมได้ เราก็จะอยู่สถาบันไม่ให้ระเบิด แล้วก็ปล่อยคุณไป
No tricks. This potato only generates one point one volts of electricity. I literally do not have the energy to lie to you. Even if I am lying, what do you have to lose? You're going to die either way. Look, I don't like this any more than you do. In fact, I like it less because I'm the one who got partially eaten by a bird.
เฮ้ย ไม่ได้ล้อเล่นนะ มันฝรั่งมันให้กระแสไฟฟ้าแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์เนี่ย ไม่มีพลังมากพอให้เราโกหกหรอก ถึงแม้ว่าเราจะโกหกคุณก็ตายอยู่ดีอะสรุปคือถ้าไม่ช่วยก็ตาย ถ้าช่วยแล้วเขาโกหกเราก็ตายอยู่ดีอะอย่างนั้นก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องลองดู แล้วก็เธอคงจะชอบละสินะครับ เห็นเราโดนนกจิกกัดแบบนี้เนาะ อ่ะก็ได้อะเชื่อมันก็ได้
I think I hear the bird. Pick me up.
เชื่อมันละ
Wow, you stabbed me.
อุ้ย
What is wrong with you? Hold on. Do you have a multimeter? Never mind. The gun must be part magnesium. It feels like I'm outputting an extra half a volt. Keep an eye on me. I'm going to do some scheming. Here I go.
อ๋อ เหมือนจะเป็นสัญญาณ ฉุกเฉินนะครับ
Where are we? How long have I been out? That extra half volt helps, but it isn't going to power miracles. If I think too hard, I'm going to fry this potato before we get a chance to burn up in the atomic fireball that little idiot is going.
เออ แล้วมันก็หยุดพูดไปนะครับ เพราะว่าเหมือนกับแบตหมด Potato ก็คือมันฝรั่งตัวนี้ ไฟฟ้าหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย เนื่องด้วยชิ้นส่วนของตัวปืนทำด้วยแมกนีเซียม มันส่งผลให้มีกระแสไฟฟ้ามากขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า โวลต์ เลยทำให้กระแสไฟฟ้าในตัวเขารวนไปนิดหนึ่ง ก็เลยดับไปแบบนี้นะ โอเค แล้วกราดอสก็มาติดอยู่ที่มือเรานะครับ ที่ปืนดิ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอ้ย มันจะผ่านได้ปะ เอ้ย ผ่านได้ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ